สวัสดีครับมื้อนี้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้า สิพามาเบิงวิธีตีเข่า ฟาดเข่าอ่าสมัยโบราณของเฮาตีเอาจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าลานนี่ใส่ผ้าใบปูเอา ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เอาขี้ควายเด้อพี่น้องมาท่าลาน นะครับสิมีเดียง เดียงสำหรับเอาขีบข้อ ฟอนเข่า ละเป็นสละเดียงเดียงขีบปั๊บ แล้วก็ฟาด ส่วนสิได้เข่าตะละเม็ดพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหน้าน้อยเพิ่นซื้อได้นี่หน้าใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นเอารถเกี่ยวดอกแต่ว่านี่หน้าน้อยเฮ็ดเลย เสียวรถมาเกี่ยวมันก็กระเทือนมันน้อยก็เลย เอาเอาคนเตียว เดี๋ยวแล้วแล้วก็ เกี่ยวแล้วแล้วแล้วก็มัดตากแดดแห้งแล้วเรามัดมัดแล้วเราก็ทอนกันมานี้ ทอนกันมาใส่ลาดหน่อยแล้วนี่แล้วก็เตียวบัดนี้ อ่าเมื่อเบิ่งใกล้ๆพี่น้องบัดนี้วิธีตีเขา ที่ฟาดเขาเป็นสิละ
สมัยก่อนสมัยนี้หายากแล้ว
บ่มีแล้วพี่น้อง
นี่แล้ว
มีลาดนี่ลาดเดียวเราหมดตำบลนี่ <laughs>
ไปถึงวัด
เอา เบิ่งเอาพี่น้องวิธีการแบบโบราณได้นี่ สมมตินี่รถเกี่ยวแล่นไปมันออกมาเป็นเม็ดแล้วมีแต่ไปตากแดดรถ มันนี่ยากได้ซ่ายังนี่เอาอยู่จังซี่แล้วสมัยก่อน
น้ำได้จะนั่น
อ้าวนั่น
เอิ้นบ่อนไม่
แล้วก็ปิ้นเออวิธีเดี้ยงเลยพี่น้องข้างนึงสิข้อสั่นข้างนึงข้อยาวเลยพี่น้องวิธีมัดเสียกอะ มันทำให้ขีบอยู่ดิ
มีข้ามากก็ได้สองมากก็ได้
โน่น อ่า แต่หน่อยเราเฮ็ดทีละสองมัดมัดเดียวมันน้อยโพดบ่พอแล้วแห้งเรา อ่านั่นขีดไปแล้วเห็นสลัดนั่นเออ
ฝากมากินน้ำมาแต่เช้า
อืม นั่น ตีเขาโบราณพี่น้องตีเขาโบราณ
คนกับโบราณ ไม่กับโบราณ
อืมคนกับโบราณไม่กับโบราณโบราณกันเหมือนละแต่คนสมัยใหม่เขาเฮ็ดว่าเป็นดอก อ๋อวันนี้หันมาทางนี้สิ เบิ่งยายเล่าคุณยายเล่าสิตีเฟี้ยงสนุกไอ้เบิ่ง นั่น
ตะกี้พ่อแม่เขาก็พาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เห็นสิละเอาเกี้ยวมาตัดนี่ถูเอา
เวลาเรื่องลูกเรื่องหลานมากเป็นที่ละ
ถูเอาเอา เฟี้ยงไปท่อนกันไว้ ไม่ทำมัด ไปให้งัวให้คุ้ย มันค่อยง่ายจังซี่ล่ะพี่น้องไม่จังซี่ล่ะตะกี้เฟี้ยงบ่ได้ทิ่มเด้
สิบ่ได้นอนนาตีข้าวติมื้อแลง
อืมนอนพี่ละ
ตียามมื้อคืนมันย้านหงาย
สองใจ
เออนอนนี่แหละ
เดะล่ะ
สองแต่ยายนอนพี่ละตีเขามันแล้วอืมนั่น
เออบ่เข้าหน่อยนะเข้าเป็นพันอยู่เนาะ
นี่ เออ ตัด ตอกเฟี้ยงซะก่อนที่แรก
มัดแล้วก็ใบหัวค่อยกิน
อืม เก็บเป็นกองไว้ ปั้นไว้ อ่านั่นละพี่น้องเบิ่งดูนี่วิธีการ เป็นหยังคือได้เฮ็ดจังซี่เพราะว่าเม็ดเขามันออกบ่หมดหมองมัน
หัวมัน
หมองข้อมันน่ะหมองเพิ่นมัดตอกติดไว้น่ะ อันนี้ก็เลยเอามาตัดตอกออกให้เอาให้ละเอียดไปซะไป เอาเฟี้ยงมาท่อนกันสิไว้พี่น้องสำหรับสิเอาตอกมามัดอีกแล้วบัดนี้มัดเป็นโคนเป็นโคน แก้ไปกองไว้
คุ้มผัก
อืมคุ้มผักคุ้มหญ้าคุ้มดอกไม้ มือแนวใส่ประโยชน์มันเฟี้ยง อ่าแต่คนรุ่นใหม่ถ้าไปอยากเฮ็ดอยากลอง ก็มาหาคุณตาคุณยายเด้อ เพิ่นสิหัดให้ มาเบิ่ง
ย่านนั้น
ซั่วสิได้กินข้าวแต่ละเม็ดนี่มันยากมันง่ายส่ำใดมาเบิ่งเอามาทดสอบเอา
ย่านสมัยเก่าเขาลืมเลื่อนไป
มันสิบ่เหลือ เฮ็ดเก่าของหลังให้เบิ่งเฮ็ด สำหรับผู้อยู่ทางไกลทางอื่น อยู่เมืองนอกเมืองนาถ้าเฮ็ดจังซี่ก็ ให้รำลึกถึงอดีตเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดบ้าน ก็ไม่เอาเฮ็ดสู้กินจังซี่ละสู้สิได้กิน
ทุกยากปานใด
อืมสมัยก่อนจังซี่ละต้องเฮ็ดคู่กันจังซี่ สู้สิได้กินเหล้าเป็นเดือนพี่น้อง
ผู้หนึ่ง
นอนเฮ็ดอยู่หน้าพุ่น
ผู้หนึ่งเตรียมเกลือลงฟาดผู้หนึ่งก็เตรียมเกลือลงรถย้านมันบ่ทันกัน
อืม ท่านเด้อเฟี้ยงสนุหลายก็ มันขี่ข้านได้ผู้เห็นเฟี้ยงหลายต้องฟ้าวแต่ตัดให้ทันอ้อตีเพราะท่านได้พ่อสิบฟอนที่มันจะได้เป็นสอบแล้วต้น
มันเป็นอะไรกันบ่แล้ว <laughs>
เขามากดีใช่ปะ สมัยก่อนนี่ตีจังซี่นี่ สิไปตีเอาแห้งกันได้พี่น้อง ตีล้านนี่แล้วก็ไปตีล้านนา มันลงแขก ตีเข่ากันได้กี่มวนกุ๊บแต่ละมือ ลาบเป็ดลาบไก่สู้กันกิน ลาบเนี่ยเนี่ยบ่ต้องถามถึงบ่มีดอกครับว่าเป็นบุญเดือนสี่กับบุญกฐิน ประเพณีแต่เก่าแต่หลังเว้าสู่ฟังซื่อดอก
ผู้บ่าวผู้สาวมักกันก็ลี้กันอยู่กองเฟียงลี้คุยกัน
อืมผู้บ่าวผู้สาวมาตาสมตาหวานใส่กันก็พากันไปลี่คุยกันอยู่ข้างกองเฟี้ยงพุ่นละ อืมคุณตาเราแข็งแรง
<laughs> บ่แข็งแรง
คุณยายเราก็ตัดเขาสนุเร็วตลอดเนาะ ซุมันบ่หลุดออกจากเส้นเฟี้ยงเพิ่นก็สิเอา
มาออก
ไม้มาตีอีกเที่ยนึง อืม โอ้ยเว้ามากคือฮอดคนก่อคนหลังเด้เนาะไปตีเข้าซอยผู้สาว เมียไปไหนก็บ่ได้เมียย่านเขาว่าบ่ดุย่านเขาบ่มัก <laughs> ดึกเอาเหี้ยย่อยเหี้ยยัง
โอ้ย่องย่องเจ้าของ
<laughs> เออ
ย่องซะมันผู้สาวเจ้าย่อง
ย่านย่านผู้สาวบ่ บ่มักเด้
ย่องซะมันผู้เฒ่าย่องเจ้าของ
อืม ไปขี่หวา คือความเก่าความหลังสิดอก อืมคุณยายเพิ่นหาไม้มาตีเฟี้ยงสนุแล้วบัดนี้ อืมหลังจาก ตัด ฟ้อนเข้าที่ตีแล้วเพิ่นก็
เขานี่ละ
มาตัดกองไว้นี่เพิ่นก็สิเอาไม้มาตีแค่นี้เด้อพี่น้องตีให้มันคูออกจากเส้นเฟือง อ่านนี่ละวิธีตีเข้าสนุเพิ่นเอิ้นน่ะ อีเคาะเคาะให้เม็ดเขาออกจาก เส้นเฟี้ยงนะที่มันติดอยู่นะซุ่มบัวขูนะ เอาละเอียดยิบได้พี่น้องสมัยก่อนก็ได้บ่สิได้ปล่อยทิ่มได้ เม็ดได้รีบเพิ่งสิฟัดอีกเส้นนึงอีกนินี่ อ่าปีนมาตีอีก
ท่ายาง ท่ายางบ่เป็นท่าแล้วแต่ว่างานถึงอ้างอ้างว่าซั่น
<laughs> พี่น้องตีเฟี้ยงสนุเป็นสิละเพิ่น เพิ่นพาเอิ้นว่าตีเฟี้ยงสนุโดยสมัยโบราณเพิ่นวิธีการ ลักษณะการเฮ็ดการทำ เอาตามภาพนี่แหละพี่น้อง ส่วนสิได้กินเขา ส่วนสิมีเขาไปกินแต่ละเม็ด มึงเอาพี่น้องเยาวชนผู้เกิดใหม่ไงรุ่น แต่ซุมื้อนี้ก็ มันง่ายแล้วมี รถเกี่ยวรถ นวดโอ้ยง่าย
ซุมื้อนี้มัน
อืมเป็นเม็ดออกมาเลย
เครื่องทุ่นแรงมันหลายเทคโนโลยีมันทัน
อืมเทคโนโลยีมันทันสมัยซุมื้อนี้ อ่านเห็นบ่เม็ดเข่าคูลงบ่หน่อยได้พี่น้องนี่เห็นบ่ หลายเติบได้นี่ คุณยายแล้วเสียวไปเอา กระด้งมาฟัดได้ป่ะนี่ฟัด ฟัดเอาเม็ดรีบออกแล้วก็เข่าตึงไปใส่น้ำมู เป็นภูมิปัญญาของ คนโบราณเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ด
เรียนมาเรื่อยๆ
อืมคุณยายเล่าสิ สิฟัดเอาเขารีบออกพี่น้องเพราะว่าเขารีบส่วนมากที่อยู่ อยู่หัวเฟี้ยงฟอนนี่ล่ะ เพิ่นเอาละเอียดเด้พี่น้องสมัยโบราณ ลวกๆเด้ อืมหอบใส่กระด้งแล้วพี่น้อง สำหรับซุ่มตีออกมันสิส่วนมากสิเป็นเม็ดตึงแล้วไม่ค่อยมีเม็ดรีบหรอกนะบ่ได้ฟัดยาก มันตีออกกัน อันนี้เป็นมองตีเฟี้ยงฟอนออกนี่ อยู่หัวเฟี้ยงนี่ มันสิเป็น เม็ดรีบหลายเลยต้องฟัดออก วิธีการฟัดเพิ่น คุณยายแล้วฟัดฟัดนานซีดเอา เม็ดรีบออก นาน เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง วิธีการ อ่าส่วนสิได้เข้าแต่ละเม็ดพี่น้องเอ้ยยากลำบากหลาย
นี่ก็ตำข้าวเมา
แต่สมัยโบราณนะ
ข้าวเมาก็ได้ตำมีครกมองอยู่นะ
อืม แต่ว่าเว้า
ตำข้าว
นี่นะบ่แม่น โอ้ยไก่ละพันเอ็ดมันแพง ของเดือนแรกเลย แต่มาอยู่ยอมเลย
อืม
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพ่อซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอืม ขอขอบคุณท่านผู้ที่ติดตาม ผู้กดไลค์กดแชร์ให้แม่ฉลอง อ่าถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วถ้า ถืออกถือใจ กับท่านผู้ชมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ฉลองด้วยนะครับ เด้อ ครับ สวัสดีครับ